รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับผมก้วยปิ้งนะครับวันนี้มีความยินดีมากๆนะครับที่จะมานำเสนอผลิตผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับข้อมูล นะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของน้ำว่านหางจระเข้นะครับซึ่งมีสปปรรพคุณที่ดีมากๆนะครับบอกได้เลยว่าหลายหลายท่านนะครับได้ทานน้ำว่านนะครับสามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ในร่างกายนะครับให้มีความสดชื่นแล้วก็สดใหม่ตลอดเวลานะครับอยากจะบอกว่าน้ำว่านนี้นะครับเป็นพันธ์ุจากแอฟริกานะครับ พันบาบารดซิสนะครับซึ่งมีสารอาหารมากกว่า200ชนิดนะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของอ,อโรคกระเพาะนะครับเป็นแผลในกระเพาะอ,อาหารสามารถทานน้ำว่านตัวนี้นะครับบรรเทาได้นะครับหรือไม่คนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับเป็นแผเลเรื้อรังนะครับระดับน้ำตาลในเลือดนะครับไม่ปกติสามารถทานน้ำว่าน แล้วทําให้ระดับน้ําตาลอยู่ในระดับปกติได้นะครับนอกจากนั้นสามารถที่จะช่วยในเรื่องของไขข้อนะครับหล่อลื่นไขข้อต่างๆได้ด้วยนะครับตัวผมเองนะครับกินน้ําว่านตัวนี้นะครับทําทให้ผมรู้สึกสบายตัวนะครับหลับลึกนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะรู้สึกสดชื่นเฟรชมากๆนะครับไม่งอเงียสังเกตว่าเวลาเราตื่นนอนเราจะเพลียนะครับหลังจากการที่เราทํางานหนักมา อาเช้ามาบางคนไม่อยากตื่นไปทํางานนะครับแต่กินตัวนี้บอกได้เลยว่าตื่นเช้ามาแล้วจะรู้สึกเฟรชมากๆนะครับแล้วก็สดชื่นนะครับในส่วนของน้ำว่านนี้บอกได้เลยครับว่าท่านใดได้ทดลองใช้ทดลองได้ทานนะครับจะประทับใจที่สุดเลยฉะนั้นตัวคุณนะครับลองทานดูนะครับเพราะว่าสรรพคุณเนี้ยถือได้ว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพรจริงๆนะครับสนใจนะครับติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับ รับรองท่านจะได้ผลิตภัณฑ์ที่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับขอบคุณมากครับ